สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบค์เกอร์นะครับ โอเค วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มาวอร์มเครื่องกันอีกแล้วนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวขอตัวไปเช็คลมก่อนนะครับ พอดีจอดมา 2 สัปดาห์ละ ไม่ได้เช็คลมเลยนะครับ ไม่ได้สตาร์ท ไม่ได้ขับเลยครับผม อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับ ช่วงนี้ผมก็อาจจะ เหนื่อยๆหน่อยนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้มาขับด้วย เพราะว่าเลี้ยงลูกนะครับผม แต่ว่าพยายามจะหาเวลานะครับผมมาวอร์มเครื่องมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ โอเค เหมือนเดิมเลยนะครับผม ล้อหน้าผมจะเติม 36 ล้อหลังผมจะเติม 40 นะครับ อันนี้ใครชอบแข็งชอบอ่อนยังไงแล้วแต่ชอบนะครับ โอเค ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมว่าเดี๋ยว จะพาไปซื้ออะไรแพงๆหน่อยดีกว่าแฮะ เพื่อนๆว่าซื้ออะไรดีครับผม ไปซื้ออะไรแพงๆ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วมาดูกันนะครับผมว่าแพงจริงไหม อันนี้ถ้าใครเติมไนโตรเจนได้ก็จะดีนะครับผมก็จะได้ไม่ต้องเช็คลมบ่อยๆเนาะ เช็คเดือนละครั้ง 2 เดือนครั้งก็ได้ แต่ถ้าใครเติมลมธรรมดาก็แนะนำนะครับ ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละครั้งนะครับผม ล้อหน้าไม่ควรเติมเกิน 38 นะครับผม หรือ 36 34 36 38 ประมาณนี้ครับ ชอบอ่อนก็ 34 พอดีพอดี 36 นะครับ แข็งหน่อยก็ 38 นะครับผม อ๋อเนี้ยจะไม่ผิดมันจะเกินค่ามาตรฐานที่ยางจะรับนะครับ แล้วมันจะกระด้างเกินไป และอาจจะทำให้กินน้ำมันมากขึ้นหรืออะไรอะผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ หากใครมีความรู้ตรงนี้อะไรยังไงลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม ส่วนล้อหลังเติม 40 นะ ถ้าใครชอบ 42 44 นี่แล้วแต่เลยนะครับ หรือใครชอบนิ่มๆก็ 38 นะครับผม แต่สำหรับผมเองผมว่าอันนี้พอดีละ โอเค ใช้เสร็จก็เก็บสายคืนนะครับ ไม่ทิ้งสเปะสปะนะครับ หัวเขาจะได้ไม่พังเนาะ จะได้มีให้ใช้กัน ใช้ฟรีนะครับ ก็รักษากันหน่อย ไม่ใช่ฟรีก็จะกระแทกกระทันพังยังไงก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเช็คนะครับ ผมว่ากล้องอัดอยู่หรือเปล่า ตอนเนี้ย กล้องของผมเริ่มมีปัญหา ใครใช้ GoPro 8 หรือ GoPro รุ่นไหนแล้วมีปัญหากันบ้างไหมครับ ผมไม่รู้ว่าช่วงนี้เพราะอากาศมันร้อนหรืออะไรอะครับผม เหมือนบางทีเราถ่ายอยู่แค่มันชอบหยุดถ่ายไปเอง มันหยุด record เองนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆที่ใช้ GoPro กันอะเป็นกันหรือเปล่านะ ผมไม่รู้เพราะว่าอากาศมันร้อน หรือเพราะมันเกิดการสั่นสะเทือนหรืออะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับ หรือบางทีผมดูมันบันทึกอยู่นะ มัน record อยู่ แต่พอกลับมามันไม่มีไฟล์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นปัญหาที่กล้องเป็นปัญหาที่เมมหรืออะไรเพราะเจ้ากล้องตัวนี้ผมก็ทำตกบ่อยมันก็ตกบ่อยเหมือนกันอาจจะมีอ้องๆกันบ้างเนาะ โอเคอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปซื้ออะไรแพงๆนะครับผมไปกันเลย อากาศก็ค่อนข้างร้อนเลยนะครับ40กว่าองศานะครับ คือถ้าดูในโทรศัพท์ครับผมอย่าง iPhone เขาจะมีบอกนะว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ประมาณ36 37แต่ถ้าเราเลื่อนอ่านไปเรื่อยๆเขาจะบอกว่าอุณหภูมิ36 37ก็จริงแต่ความรู้สึกดัชนีความร้อนที่เรารับได้อะ มันจะร้อนเหมือนประมาณ42องศา43องศา44องศาเลยนะครับ นั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ผมไม่ค่อยอยากออกมาขับเท่าไหร่ เพราะมันค่อนข้างร้อนมากๆเลย <laughs> หรือเพื่อนๆมีวิธีคลายร้อนยังไงกันบ้างลองแนะนำกันได้นะครับผม เพราะตอนนี้เปิดแอร์ทั้งวันค่าไฟก็พุ่งกระฉูดเลยครับ <laughs> แต่ก็ไม่ไหวเนาะผมก็กลัวลูกจะผื่นขึ้นหรืออะไรนะครับถ้าไม่อยู่แอร์ เพราะอากาศมันก็ร้อนเกินไปด้วยจริงๆขนาดผู้ใหญ่อย่างเราเองยังทนกันไม่ค่อยจะไหวเลยครับ แล้วเด็กเขาพูดไม่ได้อะไรไม่ได้เขาบอกไม่ได้กันเนาะ โอเค นี้เราก็ไปกันเลยนะครับผมไปดูกันว่าของแพงที่ผมว่าเนี่ยคืออะไร ครับยังไงจะแซงอะไรก็ระมัดระวังมองรถให้ขาดนะครับผม ผมแซงขวาแบบนี้อาจจะดูไม่ค่อยโอเคนะแต่ก็นะครับ <laughs> ขอไปหน่อยเถอะนั่งต่อนี่ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันร้อนมากเลย แต่ผมก็ไม่แซงพรวดพราดนะดูตามจังหวะเอานะครับดูช่องว่างระหว่างรถให้พอเนาะ อย่าไปทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุกันนะครับ ถ้ามีจังหวะรถสวนยังไงก็เบาได้เบาเนาะเพราะเป็นเลนเขานะครับไม่ใช่เลนเรา แต่ถ้าไหนไปไม่ได้รีบกลับเข้าเลนตัวเองให้ไวนะครับอย่าไปเกยไว้นะครับไม่ดีไม่น่ารัก แซงเสร็จกลับเข้าเลนนะครับผม อย่าไปเอื้อยเอาไว้ อันนี้เพื่อนๆสงกรานต์ที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับผมลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเค เวลาเจอรถเปิดไฟเลี้ยว คนที่เรียนคอร์สมาน่าจะรู้นะครับ ไปตรงข้ามไฟเลี้ยวนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุเนาะ เขาขวาเราซ้าย เขาซ้ายเราขวานะครับ จะได้ตรงข้ามกัน จะได้ไม่ต้องไปเจอกันเป็นกากบาทข้างหน้าหรืออะไรนะครับผม เราไขว้กับเขาข้างหลังเลย โอเค ใกล้ถึงของแพงแล้วนะครับผม เดี๋ยวพาไปครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าเอ่ยว่าอะไร ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หากใครยังดูไม่ถึงเนาะ อันนี้ผมมาใกล้ๆนะครับ ไม่ได้ไปไกลมากก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับผม แต่นี่เหมือนเดิม ผมจอดเช็คกล้องสักครู่นะครับผมว่ายังถ่ายอยู่หรือเปล่า เพราะที่ผมบอกว่ากล้องผมเริ่มมีปัญหาละ เพราะมีหลายรอบที่ผมออกมาถ่ายแล้วผมต้องไปถ่ายใหม่เนาะ เพราะว่ามันไม่ record <laughs> โอเค พอรู้ว่าถ่ายอยู่ก็ไปกันต่อเลยครับ หวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะ ไป บิ๊กไบค์ย้ำเสมอนะครับ จะขับเร็วขับได้ แต่อย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ห้ามประมาทเด็ดขาดเลย เหนือหุ้มเหล็กนะครับผม และจะทำให้คนอื่นซวยไปด้วย อันนี้ก็ไม่ดีเนาะ อ่านรถให้ขาดนะครับ จะเร่งจะแซงจะเปลี่ยนเลนมองไกลๆหน่อยเนาะ เพราะเทคนิคบางคนเห็นที่ผมเคยไปเรียนมาเขาบอกบางคนอาจจะชอบเหมือนก้มมองแค่ตรงหน้าเนาะ ไม่ได้มองระยะยาวๆหรือไกลๆ นี่ถ้ามีเสียงลมเสียงดังไงขออภัยด้วยนะครับผม ใกล้แล้วนะครับ ที่ซื้อของแพงๆ เจอพื้นเป็นคราบอย่างนี้ก็ระวังกันดีๆนะครับผม เพราะบางทีเราไม่แน่ใจคราบน้ำมันคราบอะไร ลื่นไม่ลื่นนะครับ จะว่าไปผมก็ไม่ได้ไปออกทริปนานแล้วเนาะ <laughs> โอเค ถึงแล้วนะครับ ซื้อของแพงๆ แพงพอไหมครับตอนนี้ จริงๆผ่านมาหลายที่แล้วล่ะ แต่ผมชอบเติมที่นี่เนาะ เขาไม่ได้จ่ายนะ แต่จ่ายก็ดีจ้างก็ได้นะครับ
โซฮอล์ 95 300 ครับ
ยินดีมากๆเลย เพราะผมเติมเขาประจำอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ก็สะดวกอย่างนะครับผมก็สามารถสแกนจ่ายได้อะไรได้นะครับ แต่จะมีสาขาหนึ่งนะสาขาตรงบางนากม3หรือกม4เนี่ยประมาณนั้นนะเขาไม่รับสแกนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม หรือเพราะเคยโดนโกงหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับเขาเลยไม่รับเลย อันนี้ก็ของแพงที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆว่าแพงไหมลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าแพงไม่แพง ที่ผมชอบเติมปั๊มนี้ผมรู้สึกว่าเติมแล้วเวลาขับฟีลลิ่งมันดีกว่านะครับผม อันนี้ผมไม่นับปั๊มสีเหลืองนะปั๊มสีเหลืองโลโก้สีแดงครับเพราะว่าเขาแพงกว่านี้ผมยังไม่เติมนะครับแต่ผมชอบนะแต่แพงเกินไป ส่วนบางปั๊มส่วนตัวเลยเคยเติมแล้วรู้สึกว่ามันอื้อนะครับแล้วรู้สึกว่ารถมันอั้นเนาะ และอันนี้ปั๊มนี้เขาจะมีสารล้างหัวฉีดอยู่ในตัวด้วยนะครับผม บางทีเราเลยไม่ต้องมานั่งให้นี่บ่อยๆไม่ต้องมานั่งล้างหัวฉีดบ่อยๆนะครับ เพราะรถสมัยนี้เป็นหัวฉีดบางทีน้ำมันไม่ได้คุณภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม มันจะมีตะกอนไปตันหัวฉีดนะครับทำให้ รถค่อนข้างมีปัญหาได้ในระยะยาวๆเนาะ โอเคอันนี้ก็คร่าวๆประมาณที่ผมมาพามาซื้อของแพงแล้วนะครับผม ก็เป็นการวอร์มเครื่องวันนี้นะครับทั้งเติมลมทั้งเติมน้ำมันด้วย เดี๋ยวเตรียมตัวขับกลับกันได้เลยครับผม โอเคนี่เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ฟังเพลงกันไปชิลๆเลยนะครับหากเพื่อนๆชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันเยอะๆด้วยนะครับผม ปีนี้ผมอยากให้ได้ถึงสัก 5,000 ซับเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับไม่หวังเยอะนะ แต่ใจก็อยากจะไปให้ถึง10,000 ซับแสนซับไวๆนะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมกันด้วยนะครับหรืออยากชมคลิปแนวไหนมีอะไรแนะนำ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม หรือมีร้านอร่อยร้านไหน แถวๆนี้คอมเมนต์บอกพิกัดบอกชื่อร้านกันได้เลยนะครับผมจะได้ไป โอเควันนี้ผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.